กะเพราหมูสับใส่หน่อไม้ค่ะทุกคน กับใบกะเพรานะคะ มาจ้า มากินข้าวแลงนำนางค่ะ
มื้อนี้ได้จุดเตาผิงนะคะ โอ้ หนาวแฮงค่ะ อ้ายบ่อยู่เนาะจ้าเนาะ ได้มาดังไฟเองจ้าทุกคน <laughs> ได้มาจุดเตาผิงเองนะคะ อ้ายบ่อยู่ อ้ายไปนั่นนะคะนี่ ไปงานปาร์ตี้ทหารเพิ่นนะคะเนาะ งานคล้ายๆ ว่างานนั่น เขาเอิ้นอิหยังคืองาน คือจั่งแบบว่า กลุ่มทหารที่เกษียณแล้วกับ แล้วก็ลูกน้องทหารที่เพิ่นเคยเป็นหัวหน้าเขาอิหยังซี้นะจ้ะเนาะ นั่นล่ะค่ะ เพิ่นก็ไปกินเลี้ยงนะคะ บัดนี้ตอนแรกอ้ายว่าจะบ่ไปแล้วแหละ ก็เลยนางเลยว่าไปโลด เลยว่าจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ เสียงดังจักหน่อยเด้อค่ะ เสียงฮีตเตอร์น้อย อ้ายตั้งฮีตเตอร์น้อยไว้ให้ค่ะ <laughs> ย้านเมียหนาว ตัวข้างบนก็เปิดทิ้งไว้ให้เลยนะคะ เพราะว่ามื้อนี้ช่างปั๊มน้ำมาเฮ็ดเนาะ มาเฮ็ด มาใส่ท่อนะคะ มาใส่ฮีตเตอร์ในออฟฟิศนะจ๊ะ แล้วก็ห้องรับแขก บัดทีนี้มันบ่ทันได้แล้วนะคะ อ้ายก็เป็นห่วงย้านเมียหนาวเนาะ เป็นห่วงย้านเมียหนาว ก็เลยแบบติดฮีตเตอร์ เอ้ย ตัวน้อยไว้บนบ้านนะคะ หนูก็เลยบอกว่าบ่ต้องห่วงดอก อันนั้นก็มี หนูว่าจั่งซี้เนาะ ที่นอน หนูจะมีที่นอนนั่นนะคะ ที่นอนไฟฟ้าเนาะ ที่นอนไฟฟ้าจ้า บัดทีนี้หนูก็บอกลาวอยู่ว่าบ่ต้องห่วงดอก หนูอยู่ได้อยู่ หนูว่าจั่งซี้ ต้องเปิดให้แอร์เข้าจักหน่อยนะคะ ให้อากาศเข้าจักหน่อย บัดทีนี้ลาวก็เป็นห่วง ย้านหนูหนาว เปิดแอร์ตัวน้อยไว้ให้บนบ้าน จักสิติดบ่เด้อค่ะไฟหนู <laughs> ส่วนมากก็สิเป็นอ้ายจุดเตาผิงนะคะ นี่มื้อนี้นางได้จุด มันสิติดให้หนูบ่นี่ <laughs> ลุ้นค่ะลุ้น หนูย้านถ้าบ่ติดมันจะควันเนาะ มื้อนี้อากาศหนาวหนาวค่ะทุกคน ทางอังกฤษเนาะ บ่รู้ว่าตอนนี้ 5 องศาหรือเปล่า หนูบ่แน่ใจ แต่ว่าทางแถบเยอรมัน 0 องศา หนูได้ยินว่าเนาะ มาที่นั่น แต่ว่าทางนี้นี่มันติดทะเลนะคะ มันก็เลยแบบว่า มันก็บ่ได้หนาวคือทางยุโรปเนาะ น้ำหนูก็บ่ได้อาบอยู่ค่ะทุกคน ทาสีแล้ว มื้อนี้ทาสีไม้ ทาสีไม้ประตู ตรงขอบประตูบนบ้านนะคะ แล้วก็ติดเทปกาวตรง เตรียมพร้อมที่จะทาไม้ขอบไม้ในห้องนอนห้องนั้นเนาะ เพราะว่าอาทิตย์นี้เขาช่างจะมาใส่ตู้เสื้อผ้านะคะ ใส่ตู้เสื้อผ้าห้องนอนนะคะ โอ้ ติดอยู่จ้า ติดอยู่ <laughs> หนูก็ย้านแต่บ่ติด เอาเปิดไว้ก่อนจักหน่อย นี่ โอ้ย ก็ติดอยู่ ดังเป็นอยู่เนาะจ้าเนาะ ดังไฟเป็นอยู่ <laughs> เดี๋ยวเอานี่ออกก่อน ย้านมันบ่นั่น ตั้งเป็นหวัดนะคะทุกคน เป็นหวัด มันหนาว เพราะว่ามื้อนี้อ้ายก็ไปส่งเฮ็ดงานไว้ตอนเช้า ตอนเที่ยงลาวก็ไปรับ แล้ว ขอโทษจ้ะทุกคน ช่วงนี้นี่เป็นหวัด น้ำมูกไหลตลอดเลย แล้วก็อ้ายก็เทิงช่างปั๊มน้ำมานะจ๊ะเนาะ เพิ่นก็จะพยายามจะจัดการให้มันทันเวลาเนาะ แต่ว่าอ้ายก็เลยต้องออก ต้องไป เข้าไปอยู่งานเพิ่นอยู่ลอนดอนเนาะ งานปาร์ตี้นะ งานปาร์ตี้ มีตติ้ง เพิ่นงานอีหยังเนาะ นาง เพิ่นบอกอยู่ นางก็จำบ่ได้นะคะทุกคน บัดนี้แล้วอ้ายก็มีรายชื่อออกมาเนาะ ชื่ออ้ายก็อยู่ข้างบนเลยเนาะจ้าเนาะ เป็นนายใหญ่หมู่ เป็นนายใหญ่หมู่อยู่กรมทหาร อยู่ตรงจุดนั้นเนาะ อยู่ตรงทหารที่เขาจะไปประชุมกัน บ่แม่นประชุมดอกจ้ะ เป็นงานปาร์ตี้ งานคล้ายๆ งานพะแลงหรือเปล่า หนูก็บ่รู้เนาะ เหมือนงานพะแลงทางอีสานบ้านเฮาเนาะจ้าเนาะ ที่แบบว่าจบไปแล้วก็ หรือว่ารีไทร์เกษียณไปแล้วก็ พองานอันนี้มาก็แบบ เพิ่นก็จะเอิ้นมา ไผสะดวกมาก็มาจั่งซี้นะ ไผมาบ่ได้ก็บ่เป็นหยังจั่งซี้นะ บัดนี้ก็อ้ายก็เห็นรายชื่อลูกน้องเพิ่นเนาะจ้าเนาะ ลูกน้องเพิ่นเป็นร้อยๆ เป็นพันๆ คนจั่งซี้นะ เพิ่นก็แบบว่า เพิ่นก็ไป หนูก็บอกว่าไปโลด บ่ต้องห่วงนางดอก หนูก็ว่าจั่งซี้เนาะ เทิงห่วงบ้าน ห่วงนู่นนี่นั่น เฮ็ดบ้าน งานบ้านบ่ทันได้แล้วจั่งซี้นะจ้า เฮ็ดบ้าน สร้าง เดี๋ยวจักหน่อยก็สร้างปั๊มน้ำ สร้างไฟฟ้ามาจั่งซี้นะ เมื่อวานนี่ก็เพิ่งจะติดตั้งกล้อง ติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้หน้าบ้านนะคะ แต่ว่ายังบ่แล้วจ้ะทุกคน หัวก็ติดตั้งใส่โทรศัพท์ แล้วก็ แต่ว่ารอช่างมาติดอีกทีหนึ่งนะคะ ติดกล้องไว้ข้างนอกเนาะ นั่นแหละค่ะทุกคนจ้ะ แล้วที่นี่ โอ้ หนาวจ้ะ หนาวสะบั้น นางก็กินข้าวแล้วเรียบร้อย ทาสีบ้าน แต่ว่านางบ่ได้อาบน้ำอยู่จ้ะทุกคน เบิ่งขากางเกงนางโลด <laughs> กางเกงทำงานค่ะทุกคน ลายทำไทย เบิ่งข้างนี่ พุ้นนะคะทุกคน <laughs> ชีวิตต่างแดนนะคะ ชีวิตต่างแดน โอ้ย งานข้างนอกเฮ็ดเสร็จปุ๊บก็ต่อด้วยงานบ้านในบ้านเจ้าของนะจ๊ะเนาะ เฮ็ดทำความสะอาดให้โรงแรมเพิ่นแล้วก็มาต่อด้วยทำความสะอาดบ้านเจ้าของ <laughs> งานหลายจ้ะทุกคน อากาศก็แย่เนาะ อากาศบ่ดีจ้ะ ก็ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะเด้อจ้าเด้อทุกคนจ้ะ อากาศหนาว ช่วงนี้เราก็ต้องดูแลสุขภาพเจ้าของเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเราบ่เบิ่งดูแลเจ้าของนี่ก็ เราบ่มีแรงเฮ็ดงานนะคะทุกคน <laughs> จะบ่มีแรงทำงาน งานบ่มาเงินก็บ่ได้นะคะ <laughs> นั่นล่ะจ้าทุกคนจ้า ชีวิตนางแต่ละวันเนาะ มื้อนี้อ้ายไปฮับมา ฮับเข้าบ้าน แต่ว่านางก็เลยบ่ได้ไปหาซื้อของเนาะ ช่วงหาซื้อของใส่ช่วงคริสต์มาสนะคะ เป็นหวัดค่ะทุกคน โอ้ เป็นหวัดแฮง ว่าที่นี่ อ้ายไปคืนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นก็กลับมาแล้ว ถ่ายรูปมาส่งมาเบิ่งแล้วเมื่อกี้นี้ <laughs> ลาวถ่ายรูปส่งมาเบิ่งใส่สูทอย่างเท่นะคะทุกคน ก็บ่มีหยังหลายจ้า นางก็มาเว้าสู่ฟังซื่อๆ นะคะทุกคน นางบ่ค่อยได้อัปเดตอิหยังเท่าใดเนาะ เพราะว่างานบ้าน เป็นหวัดจ้ะทุกคนจ้ะ งานบ้านนางก็หลายเนาะ งานเดี๋ยวทาสีนั่นนี่ ทาสีบ้านข้างบนแล้ว แล้วก็ทาหลายรอบแล้วจ้า ทาไปหลายรอบแล้ว แต่ว่านางก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปเนาะ มันก็เป็นอิหยังเก่าๆ ซ้ำๆ เดิมๆ นะคะ นั่นล่ะจ้า มื้อนี้อ้ายก็ย้ำนักย้ำหนาให้จุดเตาผิง หนาวก็ต้องไปเปิดที่นอนไฟฟ้าเนาะ ก็ให้นางไปเปิดก่อนสิขึ้นบ้านจักชั่วโมงหนึ่งจั่งซี้นะ ถ้านางจะเบิ่งโทรทัศน์ข้างล่างซี้ก็จุดเตาผิง จุดเตาผิงไว้ บัดนี้ความร้อนมันก็จะขึ้นไปตามท่อเนาะ มันก็ส่งขึ้นไปข้างบนบ้าน ห้องนอนข้างบนจั่งซี้นะ มันก็เฮ็ดให้บ้านอุ่นได้นะคะทุกคน บัดทีนี้ โอ้ย หนาวจ้า นางก็สะบั้น มันหยัง น้ำพันได้อาบก็เลยหนาวมั้งจ้า <laughs> บัดทีนี้ มื้ออื่น แต่ว่าทางนางอยู่นี่สิหนาว น่าจะสิ จักองศานางบ่แน่ใจ แต่ว่ารู้สึกว่าจะแบบว่าเกือบ 0 องศาได้อยู่นะจ๊ะ น่าจะ 2 องศาหรือ 3 องศาหรือเปล่า หนูไม่แน่ใจ เพราะว่าเดี๋ยวรอดูเบิ่งในแอปอีกเนาะ ว่าอากาศมันจะเปลี่ยนบ่ บางทีเชื่อบ่ได้เด้จ้า ในแอปพลิเคชันอากาศนี่ แบบว่าบางทีบอกว่าฝนตก ฝนก็บ่ตกนะคะ แดดออกเฉยเลยนะจ๊ะ นั่นล่ะค่ะทุกคน เห็ดนางก็บ่ได้ไปเก็บ เพราะว่าคิดว่ามันวายแล้วนะคะทุกคน ทางนั้นมันเริ่ม มันหนาว มันหนาวแฮงแล้วเนาะ มันก็จะแบบว่าบ่คือทางแถบทางสแกนดิเน คืออิหยัง ทางฟินแลนด์ นอร์เวย์ สวีเดน แถบนู่นนะคะ ทางนั้นเขาเจ้าก็ยังมีเห็ดให้เก็บอยู่เนาะ แต่ว่าทางนางนี่หมดแล้วจ้า คิดว่า แต่ว่าทางป่าอื่นอาจจะมีอยู่ ทางสกอตแลนด์อิหยังซี้อาจจะมีให้เก็บอยู่นะจ๊ะ แต่ว่า โอ้ย หนาวจ้ะทุกคนจ้ะ โอ้ย หนาวจนมือนางแข็งหมดแล้วจ้ะทุกคน โอ้ย เป็นหวัดก็เป็น ขอโทษขออภัยนะคะทุกคน มื้ออื่นนางคิดว่านางสิได้ใส่หมวกไปทำงานแน่เลย ใครอยู่นางได้รองเท้ามาใหม่แล้ว <laughs> มื้อนั้นไปถอยรองเท้ามาคู่หนึ่ง บัดทีนี้ ก็พอทนหนาวได้นะคะทุกคนจ้ะ คู่เก่ามันสำหรับใส่ช่วงซัมเมอร์ ที่นางใส่ไปเฮ็ดงาน มันสำหรับช่วงใส่ซัมเมอร์ มันใส่หน้าหนาวนะ มันก็เลยแบบว่าเฮ็ดให้เท้าเฮาเย็น พอเท้าเฮาเย็นมากๆ มันก็จะบวม เฉพาะนางนะ เป็นคนอื่นเป็นบ่ บ่รู้ นางบ่รู้นะคะ แต่ว่าสำหรับตัวนางเองนี่ เดินเยอะก็เท้าบวม แล้วก็หนาวก็เท้าบวม มือบวมนะคะ นั่นแหละค่ะทุกคน มือยังข้างนี้นะยังบวมอยู่ บ่รู้ว่าเป็นนำหยัง เป็นโรคภัยไข้เจ็บของนางเองก็บ่รู้นะคะทุกคนจ้า นางก็บ่รู้เนาะ นั่นแหละค่ะทุกคนจ้า ถ้าเฮาก็ต้องดูแลสุขภาพเจ้าของนะคะ ก่อนที่เฮาจะไปดูแลสุขภาพคนอื่นนะคะทุกคน <laughs> เฮานี่สิตายก่อนนะ <laughs> ต้องรักษาสุขภาพเจ้าของ ทำมาหากิน รับจ้างเขา เอาเงินเข้ามาก็มาซ่อยซัพพอร์ตเจ้าของ ซ่อยซัพพอร์ตครอบครัวทางบ้านนะ เฮาก็ต้องดูแลสุขภาพเจ้าของเฮาพร้อมนะคะทุกคน คนไทยในต่างแดนเนาะ หนูก็เข้าใจแหละ ทุกคนก็ต้องสู้นะคะทุกคนจ๋า สู้ๆ ค่ะทุกคน <laughs> บ่มีหยังหลายจ้า มาเว้าสู่กันฟังซื่อๆ มื้อนี้หนาวจัง มาโชว์วิธีดังเตาผิง <laughs> นางบ่ได้ดังจักเทื่อจ้าทุกคน มีแต่อ้ายเฮ็ดไว้ให้ เพราะฉะนั้นอ้ายเป็นคนดังไฟ มื้อนี้อ้ายบ่อยู่ หนูก็ต้องทำเองนะคะทุกคนจ้า นั่นแหละ ตอนนี้อ้ายก็สิสังสรรค์อยู่กับเพื่อนฝูงเขานะคะ แต่ที่มีแต่หมู่ทหารนำกันเนาะ เขาเจ้า เห็นบางคน เห็นรายชื่อ หนูเห็นรายชื่อเนาะ เห็นรายชื่อทหารที่เพิ่นไปเนาะ บางคนก็บ่มา คนที่เพิ่นรู้จักจั่งซี้นะ บางคนก็รายชื่อบ่มา บางคนก็แบบว่า มันก็จะมี อ้ายจะมีอัลบั้มรูปแผ่นบักใหญ่เลย เพิ่นเอาไว้ข้างบน บนตู้นี่นะจ๊ะ อันบัดทีนี้เพิ่นก็มาให้นางเบิ่งว่าคนหนึ่งสูงสูงอะทุกคน สูงคักสูงแน่ สูงบ่แม่น 2 เมตรกว่าพุ้นบ่ เขาเจ้าก็มีฉายาเนาะ ตอนแรกอ้ายก็ว่าจะบ่ไปหรอกละ แต่ว่าหนูก็ว่าไปโลดหั้นดอก ไปโลด ซ้ำนั่น เพิ่นจัดมีตติ้งเนาะ จัดมีตติ้งพบเจอลูกน้องเก่าลูกน้องใหม่ หรือว่าเขาเอิ้นอิหยัง ผู้บังคับบัญชากันเนาะ อัน อ้ายก็ แกได้ไปเว้านะ แกก็เห็นแกจดรายการที่แกจะเว้าเนาะจ้ะเนาะ จดคำบรรยายที่แกจะไปเว้าอยู่ปาร์ตี้เนาะ บัดนี้หนูเห็น โอ้ เนาะ งานบ้านเจ้าก็หลาย หนูก็ว่าเนาะ งานบ้านคุณก็หลาย ยังก็ต้องมาอันนี้อีก แต่ว่าลาวก็มีความสุขเนาะ หนูก็เห็นเพิ่นมีความสุข หนูก็มีความสุขนำจ้าทุกคนจ้า เออ หนาวค่ะทุกคน น้ำมูกไหล นั่นแหละค่ะทุกคนจ้า ทุกนั่งก็มีอย่างหลายนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ไปแล้วค่ะ ไปหาอาบน้ำก่อนจ้ะ บัดนี้หัวฟู หัวกระเซอะกระเซิงตั้งแต่มาตั้งแต่มื้อเช้าไปเฮ็ดทำงานมาเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็กลับเข้าบ้านก็มาหาทาสี ทำนู่นทำนี่ต่อนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าทุกคน สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมนะคะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายจ้า หนาวค่ะทุกคนจ้ะ เดี๋ยวหนูจะอันนี้จักหน่อยแล้วก็หนูจะขึ้นบ้านไปอาบน้ำก่อน ค่อยสิลงมาเบิ่งโทรทัศน์นะจ้า มันจะเบาไว้จักหน่อย ไว้ส่ำนี้พอ